เด็กใครกินเลยกินคนเดียวเนี่ยโอ้
แหนหน้าขาวเลย ดูดิอร่อยไหม ตักแต่เงี้ยมันมีแต่กะทิไง สั้นๆไง
ไม่น่ามันอร่อยเขาไม่กินตูดนะ
ล่ะ
ป้าก็ชอบกินหน้า เลยบอกซื้อที่ตลาดไม่อร่อยเหลือแต่เหลือไอ้กดแล้วแกไม่กินไง
อืม
นี่สมใจอยากนะเด็กกินแล้วนะ
ดูตีซื้อมาสักสองชุดอ๋อเขาอยากกินสองชุด
กับลูกสองชุดยังไงเพราะนี่ไม่รู้อ่ะ
เอาล่ะ
ก็นี่ก็กินไม่ไหวแล้วเนี่ย
อืม ก็นี่ไงเจลีก็กินนี่มันมีแต่หน้ามัน
เดี๋ยวกินเพราะว่า มันกินไอ้หอยทอดไอ้หอยนี่มันกินข้าวผมกินข้าวก็นั่งกิน
อืม อืม นี่ไงขนมตะเกียบอ่ะเขาเรียกอะไรขนมข้าวเกรียบอ่ะ กี้เลยเอาไปให้ตาทัดก็ชุดหนึ่งขนมจีน
ไม่เรียก